สวัสดีค่ะ วันนี้ Exclusive Talk นะคะ โดย Share to Trade ค่ะ ได้มาร่วมพูดคุยกับทางคุณพิสาร รัชกิจประการ กรรมการบริษัท AMA Marine จำกัดมหาชนนะคะ ซึ่งก็ถือว่ามี สาม เชนหลักๆ ในสัดส่วนรายได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในฝั่งของทางทะเล ทางบก แล้วก็การไป invest นะคะ ลงทุนในบริษัทขนส่งกันด้วย แต่ภาพที่น่าสนใจก็คือว่าในระยะข้างหน้าค่ะ ในช่วง สาม ปีข้างหน้านี้ ทางบริษัทจะมีการ transform ตัวเองไปสู่ในธุรกิจ warehouse หรือว่า logistics แบบครบวงจร ภาพเหล่านี้นั้นจะสร้าง growth การเติบโตให้กับทาง AMA Marine อย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังมุมมองจากทางคุณพิสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทาง Exclusive นะคะ โดย Share to Trade ค่ะ ได้มาร่วมพูดคุยกับทางผู้บริหารบริษัท AMA Marine จำกัดมหาชนค่ะ อัปเดตเกี่ยวกับสถานะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งงานเบื้องหลังของเรานะคะว่า position ของเราในตอนนี้เป็นอย่างไร อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะคะ ขนส่งทั้งทางทะเลทางบกนะคะ รวมไปถึง Industrial นี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรในช่วงปีนี้ มันเจอทั้งโอกาส รวมถึงความท้าทายอย่างไรกันบ้างในการทำธุรกิจ รวมถึง The Future ค่ะ แผนอนาคตของทาง AMA Marine นั้นจะเป็นอย่างไรนะ เดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกันกับทางคุณพิสารกันเลยนะคะ คุณพิสารสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะ ตอนนี้สำหรับธุรกิจของ AMA Marine เราทำอะไรบ้าง
ครับ
สัดส่วนรายได้ของเรามีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยขนาดไหนในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาค่ะ
ครับ ก็แยกเป็นธุรกิจหลักๆว่าเป็นทางเรือกับทางบกแล้วกันนะครับ คือในอดีต AMA เองเริ่มต้นด้วยการทำธุรกิจเฉพาะทางเรือ นะครับ แล้วก็หลังจากที่เราจดทะเบียนเข้าในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราก็มีเพิ่มธุรกิจ การให้บริการขนส่งทางรถด้วยนะครับ สัดส่วนรายได้ที่มาจากทางเรือเนี่ยในอดีตก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมเรียน แล้วก็ปรับลดลงมาเป็นเหลือ
ค่ะ
แปดสิบ เหลือ หกสิบ ปัจจุบันเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อา
นะครับ แล้วก็มาจากการให้บริการขนส่งทางบกนี่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวเรือเองเราก็ให้บริการขนส่งน้ำมันพืชนะครับ หลักๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นน้ำมันปาล์ม
ค่ะ
ทุกประเภทนะครับ ทั้งน้ำมันปาล์มดิบ น้ำมันปาล์มที่กลั่นแล้วนะครับ
อืม
ให้บริการขนส่งในพื้นที่ ใน พื้นที่ประเทศในอาเซียนนะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะไปที่จีนไปที่เกาหลีใต้ไปที่บังคลาเทศและอินเดียครับ
อืม
ส่วนรถเนี่ยเราให้บริการขนส่งเฉพาะภายในประเทศหลักๆก็จะให้บริการขนส่งตัวน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นหลักประมาณสัก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็จะให้บริการขนส่งน้ำมัน บี ร้อย นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็จะถูกจัดเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเช่นเดียวกันเพราะว่าบี
อืม
ร้อย จะถูกไปผสมน้ำมันดีเซลที่ใช้นะฮะ
ค่ะ
เราก็ให้บริการทั่วทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทย
อืม
หลักๆก็จะขนส่งให้กับทาง พี ที จี Energy เป็นหลักนะครับทั้งการให้บริการขนส่งที่เรียกว่าโอนคลังคือรับจากโรงกลั่นไปส่งที่คลังน้ำมันเก้าแห่งของ พี ที จี ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นการให้บริการส่งไปยังสถานีบริการนะครับก็รับจากตัวโรงกลั่นแล้วก็ส่งที่สถานีบริการก็จะเป็นอยู่ในพื้นที่เฉพาะภาคกลาง
อืม
ครับก็จะเป็นสอง สองธุรกิจหลักแต่ว่าอาม่าเองก็ยังมีการเข้าไปซื้อหุ้นของ บริษัทที่ให้บริการขนส่งเช่นเดียวกันแต่ว่าก็เป็นสินค้าประเภท เม็ดพลาสติก
อา
พวกก๊าซอัดนะครับแล้วก็ตัวขนส่งรถยนต์นะครับแล้วก็ขนส่งตู้คอนเทนเนอร์
อืม
ตัวนี้เองบริษัทก็ชื่อ ที เอส เอส เค นะครับ ปัจจุบันอาม่าก็ถือหุ้นอยู่ในสัดส่วน เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ที เอส เอส เค เองเนี่ยก็ base อยู่ที่มาบตาพุดที่ระยองครับ
อืมค่ะก็ถือว่าเป็นสองเชนหลักกับอีกหนึ่งที่เราไปซื้อหุ้น เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ กับทาง ที เอส เอส เค ซึ่งเราก็เป็นเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ขยายไลน์ของเรานะคะมาในช่วงของขนส่งพวกเม็ดพลาสติกต่างๆนะคะทีนี้
ใช่ครับ
ถ้าจะต้องอัปเดตกันค่ะเพราะว่าธุรกิจเราเนี่ยจะไปต่อได้ก็เมื่อเรามี capacity นะคะหรือว่ากองเรือของเรากองรถของเรานะคะ
ครับ
ณปัจจุบันตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเทียบกับปีหกห้านะฮะเราก็มี ในปีหกห้าเรามีเรือทั้งหมดเก้าลำ
อืม
นะครับ แต่ตอนปลายปีเนี่ยเรามีการขายเรือออกไปหนึ่งลำเป็นเรือที่มีขนาดเล็กและอายุ ครบ ตามนโยบายการใช้เรือคือสามสิบปีแล้วเราก็ซื้อเรือลำใหม่อายุสิบห้าปีเข้ามาซึ่งเป็นขนาดใหญ่กว่านะครับ
อืม
เป็นขนาด หนึ่งหมื่นสามพัน เดดเวทนะครับส่วนในปี หกเจ็ดเนี่ยเมื่อเดือนพฤษภาคมเรามีขายเรือหนึ่งลำขนาด หนึ่งหมื่น เดดเวทตันออกไปโดยที่เราจะซื้อเรือที่มีขนาดใหญ่ขึ้นก็คือ หนึ่งหมื่นสามพัน เดดเวทเข้ามาทดแทน
อืม
เพราะงั้นถ้าเกิดดูจำนวนเรือเหมือนไม่เพิ่มขึ้นนะครับประมาณเก้าลำเท่าเดิมแต่ว่าถ้าความสามารถในการให้บริการ
ค่ะ
ในการให้บริการขนส่งเนี่ยเราจะมากขึ้นนะครับส่วนรถ การให้บริการขนส่งทางบกเองตัว รถขนส่งน้ำมันเนี่ยเราจะมีการเพิ่มในช่วงกลางกันยา
อืม
จะเริ่มวิ่งในกลางกันยาจริงๆตอนนี้เป็นช่วงระยะเวลาของการ ต่อแท้งนะครับแล้วก็เตรียมหัวลากและเตรียมจดทะเบียนก็เริ่มวิ่งน่าจะภายในวันที่สิบห้ากันยาจำนวนสามสิบคันนะครับเป็นรถเซมิเทรลเลอร์ขนาดยี่สิบสองล้อนะครับแล้วก็ความสามารถในการขนส่งต่อคันก็คือ
อืม
สี่หมื่นห้าพัน ลิตร จากเดิมเรามีอยู่สามร้ ร้อยสี่ คัน
อืม
นะครับถ้าเราเพิ่มไปอีก สามสิบ คันในช่วงปลายไตรมาสสามเราจะมีรวมทั้งหมด สามร้อยสามสิบสี่ คันหรือพูดง่ายก็เพิ่มกันประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าพูดถึงจำนวนนะฮะครับ
อืม ค่ะ นั่นหมายความว่า อะ อย่างเรือเราได้มีการขายเล็ก ลำเล็กเพื่อมาซื้อคันลำใหญ่ขึ้นมา
ใช่ครับใช่ครับ
ปริมาณที่เราขนก็จะมากยิ่งขึ้น
ถูกต้องครับ
ประกอบกับรถเอง แล้วก็มีการเพิ่มจำนวนขึ้นมา มันก็ยิ่งทำให้ปริมาณในตัวของสินค้าบวกกับจำนวนครั้งในการวิ่งก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย
ถูกต้องครับ
โอเคค่ะ
ครับ
งั้นถ้าจะต้องดูกันแล้วก็มีการลงทุนเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งสองเชนนะคะแล้วเราจะมีการลงทุนอะไรเพิ่มไหมคะในฝั่งของ
ใช่ครับ
ที เอส เอส เค ด้วย
ที เอส เอส เค เองจะเป็นลักษณะของการซื้อทดแทน
ซื้อทดแทน
นะครับเพราะว่าเนื่องจากบริษัท
ค่ะ
ที เอส เอส เค เองก็จะมีหัวลากบางส่วนเยอะนะครับเราก็จะมีการซื้อทดแทนประมาณ
อืม
ยี่สิบ คันแล้วก็เราก็พยายามหาลูกค้าเพิ่มนะครับตอนนี้ก็มีการคุยกับลูกค้าบางรายซึ่งตอนนี้ก็กำลังพูดถึงเรื่องการนำรถหัวลากไฟฟ้ามาใช้นะครับ
ค่ะ อา อืม
ก็อยู่ในขั้นตอนการพูดคุยครับตอนนี้ในเรื่องของการเพิ่มรถ
ค่ะ
ของ ที เอส เอส เค เองยังไม่มีมีการซื้อทดแทนครับ
อืม งั้นเดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อยนะคะว่า Statement ของเราเป็นยังไงบ้างในช่วงสาม
ครับ
เดือนแรกของปี เพราะว่าเราก็มี part ของการลงทุนที่เห็นความชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ครับ
ในตัวของรายได้กำไรในช่วงสาม
ตัว
เดือนแรกของปี
สามเดือนแรกของปีนี้จริงๆก็งบก็ประกาศไปแล้วนะฮะถ้าเทียบกับเป็น
ค่ะ
year on year เนี่ยเราดูเหมือนจะอาจจะปรับตัวลดลงบ้างนะครับตรงนี้หลักๆมาจากตัวอัตราค่าขนส่งของทางเรือเป็นหลักเพราะว่าตัวรถเองนี่ทำได้ดีขึ้น
อืมๆ อืม ค่ะ อืม
ในขณะที่เรือเนี่ย ก็ยังทำกำไรได้อยู่แต่ว่า สัดส่วนการทำหมายถึงว่าตัวอัตราการทำกำไรอาจจะปรับตัวลดลงนะครับ
อืม
ใน quarter สองเองเนี่ยก็ตัวเลขที่ผ่านมา ถ้าดูจากตัวอัตราค่าขนส่งตลาดเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับแต่ว่าก็คงต้องรอให้ปิดงบก่อนนะครับว่า
อืม ค่ะ
ตัวเลขจะออกมาจะดีขึ้นกว่า quarter หนึ่งมากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ตัวรถเองนี่สามารถพูดได้เลยว่าค่อนข้างนิ่งนะครับก็
อืม
การปรับ ให้มีการ utilize กองรถได้มากขึ้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวหลักที่ในการที่จะทำให้เรากำไรมากขึ้นนะครับ
อืม อืม ค่ะ เมื่อสักครู่ก็ถือว่าเราได้อัปเดตเกี่ยวกับจำนวนที่เราได้เป็นการ invest เพิ่มไปแล้วนะคะ แต่ทีนี้ในฝั่งของการลงทุนของเราหลังจากนี้ช่วงครึ่งปีหลังเรามองยังไง หรือว่าเรามีวิวยังไงต่อแผนการลงทุนของเราในช่วงปีหน้าบ้างคะ
อธิบายเรื่องของครึ่งปีหลังกับครึ่งปีแรกก่อนนะครับโดย
อืมๆ ค่ะ
nature เนี่ยถ้าเราย้อนหลังกลับไปดูในประวัติของการให้บริการขนส่งของ AMA เองเนี่ย quarter สามและสี่เป็น quarter ที่เป็น quarter ที่ดี
ดี
ปกติ quarter หนึ่งจะเป็น quarter ที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเราให้บริการขนส่งไปที่จีนประมาณสัก
อืมๆ
สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีติดช่วงของตรุษจีนเองอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาจะหยุดการนำเข้า
ยาวค่ะ
แล้วมันทำให้เรืออาจจะต้องจอดในช่วงเวลานั้นนะครับ
อืม
แต่สองปีที่ผ่านมาจะเห็น quarter หนึ่งเรือเนี่ยก็ยังพอทำกำไรได้ในขณะที่ถ้าย้อนหลังออกไปมากกว่านั้นจะเห็นว่า quarter หนึ่งเนี่ยตัวเรือจะขาดทุน
อืม
แต่ดีขึ้นตอนปีหกหกและหกเจ็ดเนี่ยเรายังสามารถทำกำไรได้อยู่
ค่ะ
ครับแล้วก็ในตัวครึ่งปีหลังเองเนี่ยเรามองว่าตัวอัตราค่าขนส่งมันเริ่มมีการปรับตัวดีขึ้นนะครับก็จริงๆตั้งแต่ ต้น quarter สองมาขยับมาอาจจะมีการปรับขึ้นไม่ได้มากนักแต่เนื่องจากว่า ตัวราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเองซึ่งจริงๆเป็นต้นทุนหลักของตัวการให้บริการขนส่งเนี่ย
อืม
<coughs> ค่อนข้างจะคงที่แล้วมีบางช่วงปรับตัวลดลงเห็นว่าตัวราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยจะอยู่ที่เฉลี่ยอยู่ที่แปดสิบ อย่างช่วงที่ผ่านมาสัก สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยลงไปอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เหรียญซึ่งจริงๆเราคาดการไว้ว่าถ้าอยู่ที่ประมาณแปดสิบเนี่ยก็จะทำให้ตัวต้นทุนของการให้บริการขนส่งทางเรือเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เราสามารถที่จะบริหารจัดการได้
อืม
นะครับแล้วก็ตัวรถเองเนี่ยจะจะต่างออกไปตัวรถออกตัวรถการให้บริการขนส่งทางรถในประเทศเนี่ยราคาค่าขนส่งจะปรับตัวตามราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเพราะงั้นเราไม่ได้เป็นห่วงเรื่องของตัวรถเลย
อืม
นะครับตัวเรือเองเราก็มีการ ที่จะลดความเสี่ยงในเรื่องของการผันผวนของราคาน้ำมันเชื้อเพลิงโดยการซื้อล่วงหน้า
อา
ในเมื่อเราฟิกสินค้าล่วงหน้าประมาณเดือนสองเดือนเนี่ยเราก็มีการซื้อน้ำมันล่วงหน้าเพื่อจะล็อกตัวต้นทุนไว้
ค่ะ อืม
นะครับ
นั่นหมายความว่าในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งในฝั่งของเรือ เรามีการ manage ความเสี่ยงเอาไว้ เรามีการ
ครับ
อ่า บริหารเรื่องของตัวการซื้อล่วงหน้าเอาไว้เกี่ยวกับ part ของน้ำมันนะคะ
ใช่ครับ
ส่วนรถอันนี้เราก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ห่วงอยู่แล้วนะคะใน
ครับ
ใน part ปัจจุบัน ทีนี้ด้วยความที่ในอุตสาหกรรมเดียวกันค่ะ เราก็ถือว่ามีคู่แข่งนะคะเรา
ครับ
เรามีการมองเกี่ยวกับ part คู่แข่งของเรายังไงบ้างคะในช่วงปีนี้
คือต้องแยกนะฮะทางเรือที่จริงๆแล้ว ตัวอาม่าเอง เกือบจะเป็นบริษัทเดียวที่ให้ให้บริการขนส่งทางเรือในลักษณะของการขนส่งเฉพาะน้ำมันพืชภายในภูมิภาคเอเชียนะครับ
อืม
อาจจะมีเพื่อนร่วมธุรกิจดีกว่านะครับในประเทศไทยเนี่ยที่อาจจะมีบางส่วนวิ่งตัวน้ำมันปาล์มด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่
อาๆๆค่ะ
วิ่งทั่วทั้งเอเชียเหมือนที่อาม่าวิ่งนะครับเพราะงั้นอาจจะเปรียบเทียบตรงๆกับบริษัทอื่นไม่ได้
อืม ไม่ได้ค่ะ
นะครับ ก็เลยคิดว่า ถ้าถามว่าจะเปรียบเทียบยังไงคงเปรียบเทียบในเรื่องของอัตราการทำกำไรโดยตรงกันแบบไม่ได้ในบริษัทเรือด้วยกันนะฮะเพราะว่าจริงๆเรือก็มีหลายประเภทมีเรือ
อือๆ อืม
ที่เป็นเรือเคมีเรือแทงเกอร์ของอาม่านี่จัดเป็นเรือเคมี
เคมี
นะครับแล้วก็
ค่ะ
บางบริษัทอาจจะเป็นเรือสินค้าเทกองบางบริษัทจะเป็นเรือสินค้าที่ขนส่งตู้คอนเทนเนอร์เพราะงั้นอาจจะเวลาพิจารณาตัวบริษัทที่ให้บริการขนส่งทางเรือเหมือนเหมือนกันเนี่ยแต่ต้องดูประเภทสินค้าด้วยนะครับ
อืม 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 ค่ะ
ครับ
พอเราอยู่ใน grouping ของเรือเคมีเนี่ยค่ะ ข้อจำกัดของเรามันคืออะไรบ้างในการทำธุรกิจคะ
ก็จริงๆเรือที่บรรทุกสารเคมีเนี่ยจะมีเรือที่มีอาจจะมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับความปลอดภัยหรือว่าลักษณะของการ
อืม
ประเภทของถังประเภทของปั๊มสินค้าที่อาจจะมีความแตกต่างกับเรือแทงเกอร์อื่นๆบ้างนะครับแต่เนื่องจากน้ำมันปาล์มเนี่ยถูกจัดเป็นน้ำมันน้ำมันปาล์มถูกจัดเป็นสินค้าที่เป็นประเภทสารเคมีแต่จริงๆแล้วความอันตรายของน้ำมันปาล์มนี้น้อยมาก
อืม น้อยมาก
นะครับเพราะมันเหมือนเป็นเป็น
ค่ะ
food grade หรือเป็นอาหารนะครับแล้วสองจุดวาบไฟต่ำคือไม่ต้องเป็นห่วงเหมือนกันบรรทุกน้ำมันเชื้อเพลิง
อืม
แล้วก็จริงๆไอ้ตัวกฎระเบียบในการที่จะมาบังคับใช้ในเรื่องความปลอดภัยบนเรือที่บรรทุกน้ำมัน พืชเป็นหลักเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรที่จะเข้มงวดมากนักนะครับแต่ว่าจริงๆ พอเราจดทะเบียนเป็นเรือบรรทุกสารเคมีเนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างเราต้องมีเหมือนกับเรือบรรทุกสารเคมีจริงๆและใช้งานได้แต่บังเอิญว่าสินค้าเราไม่
อืม อืม
มันไม่ใช่เป็นสินสารเคมีที่ที่มีอันตรายนะเพราะงั้นการ
ร้อยเปอร์ อา
handle ในเรื่องของการ รับส่งสินค้าล้างถังสูบส่งสินค้าเนี่ยก็จะไม่ได้มีความยุ่งยากมากนัก
อืม
ในกรณีของผมนะฮะแต่ทุกๆปีก็จะมีการตรวจเรือโดย
ค่ะ
สถาบัน ที่ในภาษาอังกฤษก็เรียกว่าเป็น classification
อืม
นะครับของอาม่าเองก็ใช้เป็น classification ที่เป็นของญี่ปุ่นแล้วก็ของอเมริกา เพราะฉะนั้นในเรื่องคุณภาพของเรือความปลอดภัยของเรือทั้งตัวเรือทั้งอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีการที่จะมีการตรวจสอบกันอยู่ตลอดเวลา
อืม อืม ๆ
ก็ไม่ได้น่ากังวลอะไรในเรื่องนั้นครับแล้วก็จริงๆเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องคู่แข่งเนี่ย
ค่ะ อ้อ
ถ้าจะคู่แข่งโดยตรงของอาม่าในส่วนของทางทะเลนะฮะก็คงเป็น บริษัทที่เป็นเจ้าของเรือในญี่ปุ่นเกาหลีใต้เวียดนาม
อืม
สิงคโปร์
อืม ๆ
อินโดนีเซียเป็นหลักครับแต่ถ้าเป็นทางรถเนี่ยทางรถเองเนี่ยต้องต้องต้องเรียนตามตรงว่าโดย
ค่ะ ค่ะ
โดยสัญญาที่เราได้กับทางพันธมิตรของเราคือทาง พี ที จี Energy เนี่ยก็จะเป็นสัญญาทุกห้าปี
ค่ะ อืม
นะครับเพราะงั้นปริมาณการขนส่งเรียกได้ว่า เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของอาม่าเนี่ยขนให้
<chuckles>
พี ที จี เป็นหลักนะครับ
ค่ะ อืม
ที่เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่ผมเรียนไปว่าเป็นส่วนของไบโอดีเซลครับ
อืม Biodiesel ค่ะ อะ ทีนี้เราก็เลยได้เห็นภาพนะคะว่าใน part ของคู่แข่งใน chain ของตัวทางทะเลนี้ค่อนข้างจะเป็นต่างประเทศนะคะ
ครับ ใช่ครับ
เวลาเราทำธุรกิจโดยเฉพาะการต้องไปขนส่ง กับทางทะเลกับต่างประเทศเนี่ยค่ะ เรา concern อะไรมากที่สุดคะในตอนนี้
เอ่อจริงๆในต่างประเทศเนี่ยคือเรา concern ในเรื่องของการตัดราคากันมากกว่าครับคือคือปกติเนี่ยเวลา
ตัดราคา อืม
คือการ ผู้เช่าที่จะเช่าเรือเนี่ยเขาจะไม่ได้ติดต่อกับเราโดยตรง
อืม
เขาจะติดต่อผ่านนายหน้าหรือว่าเป็นโบรกเกอร์นะครับทีนี้เวลามีสินค้าออกมาตัวหนึ่งนี่ผมยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยเขาก็จะส่งไปให้หลายๆโบรกเกอร์
อา อืม
โดยแต่ละโบรกเกอร์ก็จะติดต่อเจ้าของเรือที่เขารู้จักบางทีสินค้าตัวเดียวกันมีสองโบรกเกอร์ติดต่อเรามาอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้จะเป็นเรื่องที่เหมือนก็ต้องเสนอราคาแข่งกัน
อ๋อค่ะ
นะครับ แต่ว่าเราโชคดีตรงที่ว่าเราทำธุรกิจกับบริษัท ที่เป็นผู้ส่งออกน้ำมันปาล์มรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับและรายใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองและอันดับสามของโลกนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นบริษัทในอินโดนีเซีย
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราให้บริการเข้ามาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบห้า
อืม
นะครับเขาก็จะเห็นอาม่าเติบโตตั้งแต่มีเรือขนาดเล็กวิ่งในเฉพาะ
อืม
Southeast Asia นะครับจนเข้าจดทะเบียนในตลาด
ค่ะ
เอ็ม เอ ไอ นะครับเราซื้อเรือขนาดใหญ่ขึ้นให้บริการพื้นที่ที่ไกลขึ้น
อา
ตรงนี้เราก็เหมือนมีความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ ปัจจัยหลักอย่างหนึ่งคือหนึ่งต้องตรงเวลาคือเรือต้องไม่เสียบ่อยนะครับคือเขาสามารถที่จะ
อืมๆ ค่ะ
planning ในเรื่องของ schedule ก็ได้
อืม
สองก็คือปริมาณที่ขนส่งเนี่ยต้องไม่ขาด เกินจากสิ่งที่เขากำหนดได้ปกติก็อยู่ที่ไม่เกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเลขอาม่าเฉลี่ยที่ผ่านมานี่ไม่เคยศูนย์ไม่เคยเกิน ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือปริมาณสินค้าเขาจะไม่ขาดหายไป
อืม
ตรงนี้ก็เป็น concern หลักเพราะว่าตัว มูลค่าของน้ำมันปาล์มที่เราขนส่งเองก็มีมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับตรงเวลาแล้วก็ สินค้าครบถ้วนนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็เป็นหลักที่เราก็พิสูจตัวเองมา ยี่สิบห้า ปี
ค่ะ
ดังนั้นเราก็มีโอกาสที่ charterer ผู้เช่าบางรายเนี่ยเขาก็เหมือนกับ ให้สินค้าเราแบบต่อเนื่องตลอดเวลาถึงแม้ไม่เป็นสัญญาระยะยาวแต่ว่าเขาจะแจ้งเราล่วงหน้าเลยว่าหลังจากเมืองท่านี้นะต่อไปคุณไปรับที่ไหน
อืม อ๋อ
ไอ้ตรงนั้นก็จะเป็นข้อได้เปรียบนิดหน่อยที่เราไม่ต้องไปแข่งกันทุกๆครั้งที่มันจะมีสินค้าที่จะมาว่าจ้างในตลาดครับ
อืม ค่ะ คือเหมือนเราเราแกร่งอยู่แล้วนะคะในฝั่งของอินโดนีเซียเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็เห็น develop ของเรามาตลอด ยี่สิบห้า ปีนะคะ
ครับ
เราจะมีการสร้างฐานลูกค้าใหม่ๆบ้างไหมที่แบบเป็นแบบลักษณะเดียวกันแบบของค่ายอินโดอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างไหมคะเราเรามองตรงนี้ไหม
ครับก็ปกติตอนนี้เรามีลูกค้าหลักๆอย่างที่ผมเรียนก็มีผู้ผลิตเป็นอันดับน้ำมันปาล์มอันดับหนึ่งสองสามของโลกนะฮะไม่เพราะว่าอินโดนี่ผลิตน้ำมันปาล์มที่มากที่สุดในโลกนะครับ
ค่ะ อืม หนึ่งสองสาม โลกเลยค่ะ อืม ค่ะ
นอกนั้นก็จะเป็นลูกค้าที่อาจจะมาเติมเต็มช่วงที่เรือเราว่างนะครับแต่ก็หลักๆก็ยังเป็นอินโดอยู่
อาๆ อินโดอยู่อืม
และบางส่วนก็เป็นมาเลเซียเพราะมาเลเซียเองเป็นผู้ผลิตน้ำมันปาล์มเป็นอันดับสองของโลกนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เราก็จะมีลูกค้าหลักอยู่ประมาณ สามถึงสี่ รายท
อืม
ี่เหลืออีกประมาณ สี่ถึงห้า รายก็จะเป็นลูกค้าที่อาจจะมาที่เห็นว่าเรืออาม่าว่างนะก็มาจ้างอย่างเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นกลุ่มลูกค้าของเราตอนนี้
อืม อืม
ก็ยังทำให้ตัวประสิทธิภาพการใช้เรือ utilization rate ของกองเรืออาม่าถ้าปีที่แล้วเราอยู่ที่ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเราจอดแค่
ค่ะ
สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นซ่อมบ้างอาจจะเป็นจอดรอสินค้าบ้าง
อืม อืม
แต่ว่า ตัวเลขที่ผ่านมาก็ไม่เคยต่ำกว่า เก้าสิบห้า นะฮะปีนี้ก็ต้องมามาลุ้นกันว่าเราจะทำได้สูงกว่า
อืมๆ
เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ
ค่ะ ก็เหมือนตรงนี้เราเรา maintain ได้ดีแล้วก็ดีมากเลยนะคะในในโซนนี้เลยอินโดแล้วก็มาเลนะคะอ่าเราคาดหวังกับ
ครับ ครับครับ
AMA Marine ยังไงบ้างคะเราแกร่งแล้วแหละทั้งในฝั่งของทะเลแล้วก็ไปติดต่อแล้วก็มีคู่ค้าที่สำคัญต่างประเทศเรามีความแกร่งในกองรถ
ครับ ครับ
ของเราแล้วก็การไป invest ใน ที เอส เอส เค เพราะฉะนั้นอนาคตของเราเราจะมีการมอง AMA Marine ไว้ยังไงบ้างคะ
คือ เอ่อพอพูดถึงอาม่ามารีนเฉพาะชื่อเนี่ยเขาก็จะมองว่าเราเป็นทางเรือเป็นหลักนะครับบางทีนักลงทุนเองอาจจะมองว่าเราให้บริการขนส่งสินค้าทางเรือเป็นหลักซึ่งมองเป็น
ใช่ค่ะ อืม
commodity
อืม
มีการแกว่งตัวของการทำกำไรค่อนข้างเยอะซึ่งในอดีตที่ผ่านมาก็คงปฏิเสธไม่ได้นะฮะบางปีก็กำไรเยอะบางปีก็กำไรน้อยลงบ้าง
อืม
ก็ ตามกลยุทธ์ ห้า ปีของเราซึ่งตอนนี้ผ่านมาสองแล้วผ่านมาสองปีแล้วเหลืออีกสามปีถัดไปเนี่ย
สองอา ค่ะ
เราจะพยายามลดสัดส่วนรายได้ที่มาจากทางเรือลง
อืม
แต่ไม่ใช่หมายความว่าลดจำนวนเรือลงนะฮะ
ค่ะ
แต่สัดส่วนที่รายได้ที่มาจากทางเรือเนี่ยเราจะปรับให้เหลือประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มสัดส่วนที่มีที่มาจากการให้บริการขนส่งแบบอื่นอย่างเช่นตอนนี้เราเริ่มมีการทำให้บริการขนส่ง
อืม ๆ
cold chain
อือๆ
นะครับโดยการเริ่มต้นเองนะครับก็สังกัดอยู่ในบริษัทย่อยที่ชื่อ AMA Logistics
ค่ะ
นะครับก็ เริ่มให้บริการขนส่งมาปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะครับเรามีฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะฮะ โดยที่ step step ต่อไปที่เราจะดูก็คือการทำ Freight Forwarder นะครับแล้วก็
ค่ะ
Warehouse
อืม
ในส่วนของ Warehouse เนี่ยเราก็คงต้องทำทั้งตัวที่เป็น General แล้วก็เป็น Warehouse ที่ให้บริการ สำหรับสินค้าที่ต้องการ ควบคุมอุณหภูมิไม่ว่าจะเป็น
อืม
Chill หรือ Frozen ครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นเป้าหมายต่อไปที่เราคิดว่าเราจะขยายธุรกิจออกไปนอกเหนือจากเฉพาะให้บริการขนส่งสินค้าทั่วไปธรรมดา ก็มีเรื่องการให้บริการ Freight Forwarder เพื่อที่จะตอบโจทย์ลูกค้าบางรายที่จ้างเราขนด้วยเราหาสายเรือให้ด้วย
อืม
แล้วก็มีลานวางมีลานพักตู้ แล้วก็มี warehouse อันนั้นคือสิ่งที่เราคิดว่าเราจะพยายามที่จะเดินต่อไปในระยะเวลาภายในสามปีข้างหน้าครับ
อ๋อ ถือว่าเป็น plan ที่เรามีการกระจายในการรับเงินของเรามาด้วยเพียงแค่อาจจะต้องลดสัดส่วนของเรือ
ครับ ครับ
เพราะว่ารายได้ของเรือปี หกหก เนี่ยมันอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่หลังจากนี้นะคะในช่วงเวลาอีก
ใช่ครับ
สาม ปีอาจจะค่อยๆลดหลั่นลงมาเหลือที่
ครับ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นั่นเองนะคะ อ่า ทางคุณพิสารเองมองอย่างไร ทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้อยากทราบที่มาค่ะ
ก็คือเราเคยคุยกับ ทิส Rating ตอนนั้นเราอยากให้มาทำ
อา
Rating บริษัทแล้วก็เขาเองเขาก็บอกว่าของเราเนี่ยถูกจัดเป็นประเภท
อ๋อ
commodity ซึ่งมันจะมีการแกว่งของรายรับและกำไร
อืม อา
ทีนี้ ทางกรรมการบริษัทเองก็มองว่าถ้าอย่างนั้นเราก็จะลดสัดส่วนลงอย่างที่ผมเรียนเหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมๆ
ภายในห้าปี
ค่ะ
อย่างปีที่แล้วเหลือห้าสิบห้าก่อนหน้าก็จะเป็นหกสิบกว่าอะไรเงี้ยนะฮะ
อา ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่ผมเรียนว่าเราไม่ได้ลดจำนวนเรือนะฮะจริงๆเรามีแผนจะซื้อเรือเพิ่มด้วยซ้ำแต่เราต้องไปเพิ่มรายได้จาก
อืม อืม ๆ
การให้บริการอื่นๆทางบก
ด้านอื่น
ครับเป็นหลักก็เลยเป็นที่มาว่าต้องมีเรื่อง freight forwarder เรื่องต้องมีเรื่อง warehouse ลานลานพักตู้คอนเทนเนอร์ เพิ่มเติมขึ้นมา
ค่ะ
แล้ว ที เอส เอส เค ตอนนี้เราไปซื้อมา สองสาม ปีที่แล้วจริงๆก็เป็นหนึ่งในแผนที่เราทำให้
อืม
รายได้ทางบกเพิ่มมากขึ้นครับ
อืม นั่นหมายความว่าทางคุณพิสารตั้งเป้าไงบ้างคะ กับ กับใน part part นี้ part โลจิสติก หนูใช้คำว่า one stop service ได้ไหม หรือว่าลูกค้าสามารถ customize แบบว่าเราอยากได้แบบนี้แบบนี้ แล้วเราสามารถวางแผนให้เขาแบบยื่นเสนอแผนให้เขาได้เลย
จริงๆใช่เลยครับแต่ว่าจริงๆก็จะเป็นลูกค้าที่ในส่วนของ
อ๋อ
ที เอส เอส เค อย่างที่ผมเรียนว่ามีการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งหลักๆเนี่ยจะเป็นการส่งออกนะฮะ
อา ค่ะ อืม
ส่งออกเราก็ ไปรับสินค้าจัดวางพักรอสายเรือ เราก็จะติดต่อสายเรือให้ติดต่อเอเจนต์ให้ทั้งต้นทางปลายทาง ตรงนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องไม่ต้องไปติดต่อผู้ให้บริการหลาย
อา
หลายประเภทฮะก็ติดต่อที่เดียว
เราจัดการเอง อืม
อันนี้ก็ไปเซิร์ฟฝั่งโน้น
ค่ะ
ส่วนไอ้ลานพักตู้เนี่ยก็เป็นเป็นปกติเอง เพราะว่าเราขนตู้คอนเทนเนอร์เราต้องมีจุดพักให้ลูกค้า
อืม
แทนที่เราต้องไปรับจากจุดพักของลูกค้านี่เราไปรับจากโรงงานมาพักที่ลานพัก
อืม
แล้วก็ หาสายเรือให้ส่งให้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น แต่ส่วนของ warehouse เองที่ผมพูดเนี่ยก็จะมาเติมเต็มในเรื่องของการทำ
ค่ะ
cold chain เพราะตอนนี้เราเพิ่งเริ่มนะเป็นปีที่สองเราก็ยังใช้เช่าพื้นที่ไอตัว
อา
คลังสินค้าควบคุมอุณหภูมิอยู่แต่เราอยากจะทำของเราเอง
อืม อา
ครับนี่ก็จะเป็นแผนอย่างที่ผมเรียนว่าภายในสามปีข้างหน้าครับ
ค่ะคุณพิสารพอบอกตัวเลขได้ไหมคะว่าตอนเนี้ยที่เรายังเป็นการให้เช่าอยู่อะมันอยู่ที่เท่าไร และถ้าเราลดการให้เช่าแล้วเรามาทำเองเนี่ยมันจะทำให้ต
คือคือตอนนี้บอกคือตอนนี้เนื่องจากเราเราเพิ่งเริ่ม
ั วเลขเราเป็นไง อา
ธุรกิจ
ค่ะ
ทีนี้การที่เรากำลังหาพันธมิตรในเรื่องของการที่การสร้าง warehouse เนี่ยเราต้องมีลูกค้า
อืม
เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้พื้นที่ เฉพาะในส่วนที่เราให้บริการทั้งหมด เรายังมีพื้นที่ส่วนอื่นที่ให้ลูกค้าท่านอื่นที่ต้องการใช้ พื้นที่ในการควบคุม อุณหภูมิของสินค้าเขาประเภทเนื้อสัตว์ก็ดีหรืออาหารพร้อมส่ง
อา ค่ะ
เค้กต่างๆซึ่งตอนนี้ลูกค้าหลักๆของเราจริงๆก็จริงๆก็เป็นกลุ่ม
อืม
พี ที จี นะ
ค่ะ
ก็จะเป็นพันไทยเป็น Coffee World
อืม
แล้วก็ Max Mart
อา
นะครับแต่ว่าเราก็จะมีลูกค้ารายอื่นที่มาฝาก พวกไก่สด หรือว่าอาจจะเป็นพวกเนื้อที่เตรียมไว้ในการส่งร้านหมูกระทะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเป็นลักษณะนี้
อืม
แต่ตอนนี้เนื่องจากเราเช่าพื้นที่เขาแล้วก็ตัว
ค่ะ
warehouse ที่เราเช่าอยู่เอง เริ่มจะมีพื้นที่ไม่พอที่เราต้องการ
นี่ไง
อันนี้เลยจำเป็นที่อาจจะต้องมีการขยายครับ
<chuckles>
ครับ
Demand เยอะขึ้น เราก็เลยต้องเป็นที่มาว่าเราก็ต้องขยาย
ครับ
supply ในฝั่งของเราด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ วันนี้ได้คุยกันก็เลยได้ ได้ทราบว่าทาง AMA Marine ก็จะมี plan ห้า ปีของเรานี่เราเดินทางมาแล้ว สอง ปี เพราะฉะนั้นอีกสาม
ครับ
ปีเราก็จะได้เห็นภาพของ warehouse นะคะ ภาพของ
ครับ
อ่า สายพานทางด้านของโลจิสติกส์ที่มันครบวงจรมากยิ่งขึ้น ทีนี้เรื่องของสภาพคล่องในฝั่งของตัว price ใน หุ้นค่ะ ทางผู้บริหารมอง มองลงมายังไงบ้างใน ใน part นี้
คือจริงๆเราก็ พูดคุยในที่ประชุมคณะกรรมการบ่อยนะว่าบางปีเรากำไรทำ
อืม
new high เลยตั้งแต่เปิดบริษัทมาเนี่ยแต่หุ้นเราก็ยังไม่ค่อยมีสภาพคล่อง
อืม
แล้วก็ราคาก็ ขึ้นลงเหมือนกับไม่ค่อยสะท้อนผลประกอบการเท่าไหร่ถ้าดูจากราคาวันนี้เลยนะจะต่ำกว่า
อืม ค่ะ
book อีก
อืม
นะก็ ผมว่าสาเหตุหลักก็คงเป็นอย่างที่คุณบอกว่าตัวสภาพคล่องของหุ้นเองมันน้อยนะครับนักลงทุนที่อยากจะเข้ามาซื้ออาจจะ
อืม
อาจจะ อาจจะเกรงว่าเวลาถึงเวลาจะขายขายไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อาๆ
อันนี้คือหลักๆผมว่าหนึ่งก็คงจะเพราะว่า หุ้นส่วนใหญ่อยู่ในมือผู้ถือหุ้นหลักซึ่งไม่มีใครขายตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องของการที่นักลงทุนอาจจะมองว่า AMA ยังเป็นบริษัทที่เหมือนกับเป็น
อืม
commodity เป็นหลัก
อา
ทำให้มันมีการแกว่งตัวของกำไรขาดทุนแต่ละปีแตกต่างกันมากคาดการณ์ยากนั่นคือเป็นที่มาว่าเราจะลดสัดส่วนรายได้ของทางเรือลง
ค่ะ อืม
เหลือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใน ห้า ปี
วันนี้ก็ถือว่าได้ รับทราบมุมมองรวมถึงเห็น
ครับ
part in the future ของทาง AMA Marine ด้วยนะคะ
ครับ
ฝากอะไรถึงนักลงทุนหน่อยไหมคะวันนี้เราคุยกันครบเลยทั้ง chain หลักของเรารวมถึง
ครับ
การที่เราต้องเปลี่ยนลดสัดส่วนรายได้แต่เราไม่ได้ลดจำนวนเรือเราเพียงแค่ลดสัดส่วนรายได้ตรงนี้แล้วก็ไปขยายในฝั่งของ
ครับ
part โลจิสติกส์แบบครบวงจรมากยิ่งขึ้นอยากฝากอะไรคะ
ครับคือคือผมยังมีความมั่นใจนะครับว่าการให้บริการขนส่งเนี่ยยังเป็น
อืม
เป็นธุรกิจที่โดน disrupt ยากนะครับ
อา
ที่ผ่านมาถึงแม้จะมีการแกว่งตัวของการทำกำไรบ้างแต่เรา AMA ก็ยังมีการทำกำไรต่อเนื่องนะครับ แล้วมีการปันผลที่ดีด้วยนะครับ
ค่ะ
สภาพคล่องของหุ้นอาจจะเป็นอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่นักลงทุนอาจจะค่อนข้างจะกังวลนะครับแต่ว่า
อืม
ผมคิดว่าถ้าเกิดว่า AMA สามารถที่จะพิสูจน์ตัวเองได้นะครับว่าในเรื่องของการทำรายได้ที่สูงขึ้นกำไรที่ค่อนข้างจะ ไม่มีการแกว่งตัวมากนัก
อืม
นะครับแล้วก็ปรับตัวสูงขึ้น แล้วปันผลดีเนี่ยนักลงทุนอาจจะหันมาสนใจหุ้น
ดี
AMA ทำให้มีการซื้อขายมากขึ้นในตลาดครับ
โอเคค่ะได้เลยค่ะวันนี้ถือว่าทาง
ครับ
Exclusive Talk นะคะโดยทาง Share to Trade ต้องขอบคุณทางคุณพิสารมากนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการแล้วก็มาอัปเดตเกี่ยวกับภาพณปัจจุบันรวมถึงสิ่งที่เรากำลังจะเดินต่อใน
ครับ
Journey ของกลุ่มธุรกิจของเราด้วยนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากอัปเดตข่าวคราวในแวดวงธุรกิจ หุ้น การลงทุน และบริษัทจดทะเบียนปังๆ ก็สามารถติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แชร์ทูเทรด ดอท คอม หรือจะเป็นช่องทาง ไลน์ แอด Fanpage Twitter YouTube ก็ได้เลยค่ะ แล้วก็อย่าลืม Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรายการดีๆ ที่เรานำมาอัปเดตกันค่ะ